ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องผีดุ ผีเฮี้ยน และไม่ได้เฮี้ยนธรรมดา เฮี้ยนจนถูกขนานนามว่ากุฏิโคตรผีเฮี้ยน เพราะหลอกหลอนได้แม้กระทั่งกลางวันแสกๆ มาให้เห็นตัวเป็นๆ ชัดๆกันไปเลย ผู้คนมากมายพูดเป็นเสียงเดียวกัน ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง ต่างก็เจอมากับตัวกันทั้งนั้น มีเหตุการณ์หลอนๆเกิดขึ้นมากมาย หลายครั้งจนนับไม่ถ้วน ล่ำลือกันว่ามีคนโดนผีหลอกมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2480 จนมาถึงปัจจุบันนี้ก็ยังโดนผีหลอกกันเรื่อยมาค่ะ เหตุการณ์ที่น่ากลัวมีเยอะมาก จนไม่รู้ว่าเราจะหยิบยกเรื่องไหนมาเล่าก่อนดี เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะเล่าเหตุการณ์ที่น่ากลัวน้อยที่สุด ไปจนถึงเหตุการณ์ที่น่ากลัวมากที่สุดนะคะ ถ้าใครฟังคลิปนี้จนจบ มีหลอนไปหลายวันแน่นอนค่ะ นี่คือเรือนแพอายุประมาณ100กว่าปี เดิมทีเจ้าของเรือนแพหลังนี้ก็คือเศรษฐีคู่หนึ่ง เป็นสามีภรรยากัน โดนโจรปล้นบ้าน ถูกยิงจนเสียชีวิต หลังจากนั้นลูกหลานก็นำเรือนแพหลังนี้มาถวายให้กับหลวงปู่ต่วน เจ้าอาวาสรูปแรกของวัดหลังนี้ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2480 และปัจจุบันนี้ที่ฝาบ้านยังมีรูกระสุนปืนอยู่เลยค่ะทุกคน หลังจากที่นำเรือนแพมาที่วัด ก็เริ่มมีเหตุการณ์หลอนๆเกิดขึ้น เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสมัยก่อน พระบวชใหม่ที่กำลังอ่านหนังสือธรรมะอยู่ อยู่ๆท่านก็เห็นมือใครบางคน ค่อยๆยื่นมือมาดับตะเกียง พอชะโงกหน้าไปดูที่หน้าต่าง ก็ไม่เห็นมีใคร และก็โดนดับตะเกียงแบบนี้อยู่หลายครั้ง ส่วนใหญ่ที่เจอผีหลอกหนักๆ ก็จะเป็นพระหรือเณรที่มัวแต่เล่นสนุกสนาน ขี้เกียจท่องบทสวดมนต์ หรือญาติโยมที่ไม่สำรวม พูดจาไม่ดี ก็มักจะเจอเหตุการณ์หนักๆเป็นพิเศษ พระและเณรบางรูปก็โดนผีอำตอนดึกๆ บางก็โดนดึงแขน ดึงขาเวลานอน บางคนก็ทำกิริยาไม่เหมาะสม ก็โดนผีเขกหัว บางคนโดนผีนั่งทับ บางทีก็นอนทับ และที่น่ากลัวก็คือ ไม่ได้เห็นลางๆ หรือเป็นเงาเป็นแสง แต่เห็นเป็นรูปเป็นร่างชัดๆ มาให้เห็นกันจะๆไปเลย ตอนดึกๆ พระรูปหนึ่งได้ยินเสียงกุกกักกุกกักอยู่ในห้องนอน ก็เลยแอบดูผ่านรูกระสุนปืน แต่ปรากฏว่าพระรูปนั้นต้องช็อกตาค้าง เพราะเจอผีตาแดงกล่ำจ้องเขม็งกลับมา พระท่านก็มั่นใจมากว่าไม่ใช่คนอย่างแน่นอน เพราะดวงตาใหญ่โตกว่ามนุษย์มาก บางครั้งเณรก็เห็นคนแก่ นุ่งโจงกระเบน ใส่เสื้อคอกระเช้า เดินไปเดินมาอยู่ในกุฏิ พระบางรูปก็เห็นตอนตีสี่ ท่านก็นึกว่าเพื่อนพระด้วยกัน เห็นกำลังเดินไปไหน ก็เลยทักทายว่า ท่าน นั่นท่านจะไปไหน แต่พอดูดีๆอีกที ก็เห็นเป็นคนเดิน แต่ไม่มีหัว พระรูปนั้นถึงกับต้องวิ่งเผ่นกันไปเลย บางทีก็เห็นผีกระโดดลงมาจากหอกลอง ผู้คนแถวนั้นเจอกันเกือบแทบทุกคน แม้กระทั่งคนต่างถิ่น อย่างช่างก่อสร้างที่มาบูรณะซ่อมแซม ต่อเติมกุฏิก็เจอจัดหนักไปเหมือนกันค่ะ บางคนกำลังผสมปูนอยู่ ก็เห็นห่างๆตาว่ามีคนกำลังนั่งยองๆ จ้องมองมาที่เขา ซึ่งเขาก็แน่ใจว่าไม่ใช่คนงานก่อสร้างด้วยกันแน่ๆ เห็นหางตาก็รู้แล้วว่าโดนผีหลอก ก่อนจะเริ่มทำงาน รุ่นพี่ก็เตือนเขาไว้แล้วว่า จะทำอะไรก็ให้ระวัง เพราะของที่นี่มันแรงมาก แต่ละคนก็เจอหลากหลายเหตุการณ์ แทบไม่ซ้ำกัน แต่ก็มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่มักจะเจอบ่อยๆ และเจอประจำก็คือ เห็นผู้หญิงผมยาว นั่งก้มหน้า ห้อยขาอยู่ที่หน้ากุฏิ บางครั้งก็เจอนั่งห้อยขาอยู่ข้างๆกุฏิ ทีนี้เดี๋ยวเรามาฟังเหตุการณ์ที่เฮี้ยนหนักตอนกลางวันกันบ้างนะคะ เรื่องราวต่อไปนี้มันเกิดขึ้นกับพระบวชใหม่ค่ะ มีอยู่วันหนึ่งทั้งลูกศิษย์วัดและพระหลายรูป อยู่ๆก็กระโดดลงมาจากกุฏิตามๆกัน วิ่งหนีฝุ่นตลบ ไม่รู้ใครเป็นใคร หลวงพ่อก็เลยถามว่า เอ้า ท่านวิ่งหนีอะไรกันมา ลูกศิษย์วัดก็เลยตอบว่า โห หลวงพ่อ โดนผีหลอก ผู้หญิงผมยาว ห้อยหัวลงมาเลยอะ หลวงพ่อก็เลยบอกว่า มัวแต่เล่น ไม่ตั้งใจท่องหนังสือเอง ผีถึงหลอกอะ เหตุการณ์นี้เฮี้ยนหนักจริงนะทุกคน ผีผมยาว ห้อยหัวลงมา ถ้าเราเจอกับตัวเองบ้าง ก็คงไม่ไหวเหมือนกัน คุณผู้ชมคิดว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นเพียงกุศโลบาย เพื่อให้พระและเณรจะได้ตั้งใจศึกษาธรรมะ หรือเป็นเรื่องที่ผู้คนเขาเจอมากับตัวจริงๆ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ เรามีข่าวดีมาบอกกับทุกคนด้วยนะคะ ที่วัดลาย เขาได้บูรณะซ่อมแซมหอกอง และกุฏิต่างๆเสร็จแล้วนะคะ เปิดให้ประชาชนเข้าไปเยี่ยมชมได้ทุกวัน ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น และกุฏิเรือนแพที่เป็นข่าวดัง เขาก็ทำเป็นห้องสมุดให้ญาติโยมเข้าไปศึกษาธรรมะกัน ที่วัดลาย อำเภอคีรีมาศ จังหวัดสุโขทัยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ และหากข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ ถ้าคุณผู้ชมอยากฟังเรื่องหลอน อย่าลืมมาหาเรานะคะ เพราะเราจะหลอนเป็นเพื่อนคุณ